สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีอาจารย์ค่ะ
เอ่อ เนื่องจากผมมีเรื่องเยอะสิบนาทีผมจะเฉพาะเรื่องที่อยากจะพูดนะ ผมเป็นลูกเจ๊กแซ่ล้อเกิดเยาวราชเรียนจบเผยอิงรุ่นเดียวกับพวกที่รวยๆในประเทศไทยนี่แหละ
ตรงไหนฮะเยาวราชตรงไหนจุดไหน
นี่ก็ยังไม่ให้ถามไม่ใช่นะตามกฎ
เออไม่ให้ถาม
ตามกฎไม่ให้ถาม
แถวแถวนั้นแถวแถวนั้นนะ
เยี่ยมเยี่ยม
นะ
ตรงข้ามโรงพักจักรวรรดินะ
โอเค
เป็นโรงงานผลิตน้ำอัดลมนะครับ
อื ม
ความที่เป็นลูกเจ๊กทำให้ผมเรียนภาษาจีนตั้งแต่เด็กสี่ปี แต่ผมเกลียดพ่อผมเพราะว่าพ่อผมเนี่ยวันๆมีแต่บอกว่าเจ๊งฮู้ไม่ไม่ดีรัฐบาลไทยไม่ดีเป็นต้นนะผมก็เลยค่อนข้างจะเบื่อเบื่อภาษาจีนนะแต่เมื่อผมโตขึ้นเนี่ยผมจบเทพศิรินทร์นะ
อ้าว อ่า อ๋อ
รุ่นเดียวกับสุวิทย์คุณคุณกิตินะ
อ่า
จบธรรมศาสตร์
อ่า
จบธรรมศาสตร์นะรุ่นเดียวกับ ธงชัยวินิจกุลนะครับแต่ชีวิตผมเปลี่ยนเมื่อหกตุลา ผมเข้าไปประท้วงกับชุมนุมพุทธเพื่อที่จะใช้หลักอหิงสาของมหาตมะคานธีตอนนั้นเริ่มกินเจแล้วนะครับ ด้วยอิทธิพลของการเมืองในยุคนั้นน่ะ ผมเปลี่ยนจากการที่อยากจะไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่ามาสนใจเรื่องความทุกข์ยากของประชาชน แล้ววันที่ผมโดนกระทืบ ในสนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ผมรู้สึกว่าผมตายแล้ว วันตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผมลืมภาระหน้าที่ต่อครอบครัวเลย
อืม
ผมลืมความเป็นลูกแต้จิ๋วที่ต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ ผมหันเข้าหาสังคมเลยแบบบ้าคลั่งเลยนะ แต่ความบ้าคลั่งของผมเนี่ยกลายเป็นว่าผมไปสนใจพุทธศาสนา
อืม
และเริ่มศึกษาอย่างจริงจังไล่ไปจนถึงท่านพุทธทาสบวชภาคฤดูร้อนทั้งหมดนี้เป็นเป็นภาวะที่คนหนุ่มที่มัน ไม่เอาครอบครัวเลย แต่เมื่อไปบวชถึงจุดหนึ่งกลับไปเจอท่านโพธิรักษ์ ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะในเมื่อท่านพุทธทาสอยู่ไกลถึง สวนโมกเนี่ยผมไปหาท่าน โพธิรักษ์ใจลึกๆเนี่ยยังรักพ่อรักแม่ นั้นผมก็เลือกที่จะบวชกับท่านโพธิรักษ์ด้วยคำพูดว่า ปฏิวัติสังคมด้วยธรรมะ ในขณะที่เพื่อนผมเนี่ยเข้า เข้าป่านะแต่มาทีหลังเขาออกมานะ เมื่อเมื่อผมไปบวชเป็นพระอโศกยี่สิบพรรษาเนี่ย ผมก็พบตัวเองว่าผมป่วยนะ แต่ความที่เป็นคนจีนแล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเยอะนะ เรียนจบกฎหมายเนี่ยผมสร้างผลงานไว้ในชาวอโศกพอสมควร แต่วันที่ผมจะออกเนี่ยผมต้องหนีออกไปเพื่อไม่ให้ทางองค์กรเขารู้นะผม ออกไปอยู่ไต้หวันอีกสิบหกปีเมื่อผมบวชบวชแล้วรวมๆแล้วประมาณสามสิบสามพรรษา
แพ้พัดลม แพ้พัดลม อย่าไปนั่ง
นะครับ ในสามสิบสามพรรษาเนี่ย ผมสรุปสั้นๆนะครับ ว่าผมเนี่ยบวชอยู่กับเมืองไทยเถรวาทเนี่ย ผมรู้เรื่องการลดละกิเลสอย่างเชี่ยวชาญ การลดละกิเลสหมายความว่าเมื่อท่านมีนิสัยอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองได้เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนทั่วไปไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะนิสัยเราเปลี่ยนแปลงได้ แต่ทางอโศกเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งเลยถึงขั้นดับกิเลสเลยนี่เป็นองค์กรหนึ่งในประเทศไทยที่กล้าประกาศตัวว่า หมดกิเลสเป็นเรื่องๆสามารถประกาศตัวเองเป็นอรหันต์ได้เลยซึ่งซึ่งในสังคมไทยเนี่ย ยากที่จะมีองค์กรไหนกล้าประกาศแต่ชาวอโศกสามารถประกาศตัวเองได้ว่าข้าคือโสดาบัน ข้าคือสกิทาข้าคืออนาคาข้าคืออรหันต์นี่คือความสุด สุดยอดขององค์กรหนึ่งซึ่ง ไม่ใช่ว่าจะต้องให้คนทุกคนเชื่อแต่เขาประกาศตัวตนเลยว่าฉันลดกิเลสได้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ในความลึกเนี่ยเขาลึกและผมก็ทำได้นะทำได้ในในระดับที่เรียกว่าตัวเองภาคภูมิใจตัวเองเลยทีเดียวแต่ความป่วยไข้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องมีปัญหาอะไรบางอย่าง คนจีนเนี่ยมันจะมีนิสัยว่าเฮ้ยกูมาบวชเนี่ยกูเอาพ่อแม่กูมาด้วยนะ เรายี่ห้อเราแซ่ของเรามาด้วย งั้นผมลาออกเลย นะผมไม่ยอมให้ใครมา ว่าผมนะผมผมยังมีอะไรมีความเป็นศักดิ์ศรีของคนจีนผมบอกผมจะไม่ทำให้พี่น้องเดือดร้อนงั้นผมลาออกแล้วผมหนีไปอยู่ไต้หวันเลย แต่ความที่จะไปศึกเนี่ยกลับปรากฏว่าพระผู้ใหญ่ที่ท่านอยู่ทางสาย ธรรมยุทธ์เนี่ยซึ่งซึ่งผมไปสวดญาติธรรมยุทธ์ก่อนนะ บอกว่าไปดูแลโรงเรียนให้ผมที่ไต้หวันเถอะนะเมื่อผมไปอยู่ไต้หวันเนี่ยผมไปเห็นพุทธศาสนาอีกแบบหนึ่งซึ่งผมเขียนหนังสือไว้ในชื่อว่าพุทธที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในพุทธที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยมันเป็นพุทธอีกแบบหนึ่งจากที่คนไทยเราเข้าใจ เวลาจะหมดแล้วนะผมยกตัวอย่างง่ายๆแค่นี้เลยนะว่า
ต่อได้นะครับต่อต่ออีกสองนาทีก็ได้นะครับ
พุทธบ้านเราเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซักถามกันนะครับ
ยังยัง ยังฮะยังอีก
พุทธพุทธเมืองไทยนะผมจะเน้นแค่นี้เลยพุทธเมืองไทยคือเน้นว่าให้ดับกิเลสนะ
ห้านาทีเอง
เอ่อเกิดมาทุกข์กินก็ทุกข์นอนก็ทุกข์ขี้ก็ทุกข์เพราะฉะนั้นไม่ควรจะกลับมาเกิดอีก เพราะฉะนั้นคนไทยส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นวัฒนธรรมเลยบอกว่าการกลับมาเกิดเนี่ยโอ้ลำบากเหลือเกินจะกลับมาเกิดอีกพระผู้ใหญ่เถรวาทหลายองค์เลยบอกว่าเมื่ออาตมาตายแล้วเขาขึ้นป้ายโชว์เลยบอกว่าพระเถระรูปนี้ไม่กลับมาเกิดอีกแล้วราวกับว่าเป็นพระอรหันต์นะครับ ซึ่งซึ่งผมเนี่ยได้รับวัฒนธรรมนั้นอยู่แล้วนะเมืองไทยเนี่ยแต่เมื่อผมไปไปที่ไต้หวันน่ะไปที่จีนเนี่ย เขาพูดไม่ตรงกับเราเลยเขาบอกว่าการกลับมาเกิดอีกเป็นบุญของเรา
อืม
การที่เรากลับมาเกิดอีกเนี่ยเราจะเจอเพื่อนเราจะได้ฝึกความสามารถอะไรซึ่งเป็นเรื่องที่ ผมระเบิดสมองตัวเองทิ้งเลยบอกโอ้โหนี่กู ออกจากกบนอกกะลาเลยนะการที่เราจะกลับมาเกิดใหม่เนี่ยเป็นบุญเป็นโชคเพราะฉะนั้น ผมเลิกอยากเป็นอรหันต์เลยผมเป็นอะไรครับเป็นโพธิสัตว์ อ่าใช่ไหมครับแต่ว่าคำตอบเมื่อผมไปอยู่ไต้หวันได้สิบหกปีเนี่ย ผมพบว่ามันมีช่องว่างระหว่างอรหันต์กับโพธิสัตว์มันแตกต่างโดยเฉพาะในคนไทยเนี่ยภาษาเหล่านี้มันไม่มีใครเอามาลิงก์เอามาเชื่อม แต่ผมเป็นคนหนึ่งซึ่งถ้าหากว่าท่านมีเวลาคุยกับผมเนี่ยผมพูดกับท่านได้เป็นวันๆเลยว่าผมไปอยู่มาผม รู้เรื่องพวกนี้ยังไงเป็นเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวของผมเลยที่ผมอยู่เมืองไทยยี่สิบพรรษาแล้วผมไปอยู่ไต้หวันอีกอีกสิบหกปีเนี่ยนะผมสามารถพูดเรื่องพวกนี้ได้เป็น ความสามารถเฉพาะตัวสรุปสุดท้ายตรงที่ว่าผมไปอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยผมไปเห็นพุทธศาสนาเชิงกว้าง เชิงกว้างที่จะเชื่อมโยงกับคนแล้วจะเชื่อมไปอีกหลายชาติเลย องค์กรนั้นคือองค์กรที่ผมพูดว่าคือพุทธฉือจี้นี่เอง นั้นในในประเทศไทยเนี่ยผู้ที่รู้เรื่องพุทธฉือจี้องค์กรที่ทำงานด้านจิตอาสาที่เชี่ยวชาญมากที่สุดคนหนึ่งคือผม เดิมแท้ชาวหินฟ้านะครับ สรุปสุดท้ายผมอยากจะบอกว่า โดยเฉพาะถ้าหากว่าท่าน ไม่ใช่ชาวนากรรมกร เราจะแบ่งคนของเราออกไปเป็นสี่ระดับตามหลักพุทธศาสนานะครับคือพระพุทธเจ้าในสมัยก่อนเนี่ยได้พูดถึงเรื่องวรรณะสี่ไว้ว่าคนเราเกิดมาปั๊บเนี่ยมันจะระบุตัวตนไปเลยว่าคุณเป็นระดับ ใช้แรงงาน หรือทำงานทำงานนั่นคือกลุ่มคนกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มคนอื่นที่สองคือค้าขายแพทย์นะกลุ่มคนกลุ่มที่สามคือนักบริหารพวก
แพทย์
management และกลุ่มคนกลุ่มที่สี่ก็คือนักบวชแต่เดิมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเข้าใจผิดแล้วว่าเออเราเราต่างกันด้วยวรรณะแต่จริงๆแล้วขอให้พวกเราดูตัวเราเองนะครับว่าจริงๆแล้วตัวเราตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย เราถูกตัดสินแล้ว ว่าเราถนัดอะไร มันไม่ได้หมายความว่ามีใครมาตัดสินคุณนะ ตัวคุณเองที่เกิดมาล้านล้านชาติแล้วถ้าถ้าว่าคุณเชื่อเรื่องพุทธศาสนา คุณเก่งเรื่องนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเราจะไม่ได้ดูถูกว่าพ่อค้าเก่งกว่าชาวนาหรือชาวนาเก่งกว่านัก management แต่ความสำคัญก็คือว่าทำยังไงเราจะร่วมกันได้ ในไต้หวันที่ผมไปอยู่เนี่ยเขาสอนให้ผม
ไม่แปดนาที ตีนะ
นาทีเตรียมลง
ไม่มองข้อบกพร่องของคนอื่น
แปดนาทีเตรียมลง
นะครับนั้นทุกวันนี้หลังจากที่ผมกลับมาแล้วเนี่ยผมกลายเป็นคนที่เชื่อมโยงกับคนอื่นได้อย่างเก่งมากเลยเพราะผมหยุดสมองผมไม่ให้เห็นข้อบกพร่องของคนอื่นหรือแม้แต่เห็นข้อบกพร่องคนอื่นเนี่ยผมสามารถพลิก เป็นบวกเลยนะผมมีความสามารถที่จะชั่วพริบตาผมสามารถ positive thinking ได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นศาสตร์ที่ผมภูมิใจและผมเอามาอบรมสอนทาง YouTube ทางอะไรบ่อยๆและทุกวันนี้ผมตั้งเป็นองค์กรหนึ่งตั้งองค์กรโสดาโพธิสัตว์ คือมีทั้งความเป็นเถรวาทคือโสดาบันแล้วก็มีความสามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ คือเอาทั้งลึกและกว้างมารวมตัวกันในตัวผมแล้วผมจะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้เนี่ย ไปจนกว่าจะตายขอบคุณครับ
สาธุ
สาธุ
อ่าใครต่อ
นิมนต์ท่านครับ
อ่า
เมื่อกี้